โดเรม่อน ตอนสติ๊กเกอร์ทดลองเป็นคู่รัก
นี่อยากอ่านตอนนี้เลยนะที่นี่เลยต่อจากอาทิตย์ที่แล้วด้วยจะเป็นยังไงนะ
รีบๆกลับไปอ่านกันเถอะแล้วเข้า
เออ
จบกันแค่นี้เถอะนะ
เธอนั่นแหละ
ฉันไม่สามารถอยู่กับเธอได้อีกต่อไปแล้ว
อุ้ย
ฉันเองก็พลาดเหมือนกันแหละที่แต่งงานกับเธอนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ชะ
โอ้โหทะเลาะกันใหญ่โตเลยนะเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็ทีนึงแล้วบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยทะเลาะกันเนี่ย
พอกันทีเก็บข้าวของออกไปเลย
เออไปแน่ คราวนี้ฉันจะไม่กลับมาด้วย จะไม่กลับมาอีกเป็นครั้งที่
ไปพ้น
ไม่เห็นไม่เห็น
สองแล้ว ฮะใครดู
เออ
ยังไงก็กลับมาแน่เลย
ทำมาก็ดีสิ
แหมออกมาแล้วสบายใจจังเจ้ยโอ้
เอา
ย
เอาเจ็บไปสิ
นี่สองคนน่ะที่เข้ากันไม่ได้แล้วมาแต่งงานกันเนี่ยมันไม่ดีเลยนะฉันเองตอนนี้ก็อยู่กับชิซุกะได้อยู่หรอกแต่พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็ชักจะกลัวขึ้นมาซะแล้วสิ
โถพูดอะไรเล่าโนบิตะ <laughs>
เฮ้ย
โนบิตะ นี่เอาละอุตส่าห์ซื้อมายังไม่อ่านอีกเหรอ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะดูสิดูสิ
ไว้ก่อนเถอะ
อ๋อชิซุกะเหรออ๋ออยากจะอยู่กับชิซุกะอย่างนั้นเหรออยากจะรู้ใช่ไหมว่าอนาคตเป็นยังไง อ้าวสติ๊กเกอร์ทดลองเป็นคู่รัก
ว้าวสวยจังเลยเหมือนอัญมณีเลย
เป็นสติ๊กเกอร์เอาไว้ทดลองดูว่าชีวิตแต่งงานอาจจะมีความสุขหรือเปล่านะสิ นี่อ่ะ
แค่ติดเจ้านี่ก็พอเหรอ
อันนึงให้โนบิตะส่วนอีกอันนึงก็ให้ชิซุกะนะ ลองดู
เอาละไหนลองดูสิ
ติดเอาไว้
เป็นไง
โอเค
ทีนี้ก็เดี๋ยวกลับมานะ
ไปดีๆนะ
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
อะเอ๊ะ นี่เดี๋ยวไปตามไปไหนน่ะจะไปไหนของเขานะ
อ้าวโนบิตะมีอะไรเหรอ ฉันน่ะกำลังอ่านหนังสืออยู่อะ
เรื่องแบบนั้นน่ะเอาไว้ทีหลังก็ได้นะจ๊ะ ฉันจะเอาของดีมาให้สวยมากเลยละ
หืม
เอาเอ๊ะเฮ้ยมันหายไปไหนอะ
อืม
ไม่มีอะเอ้าตายแล้วหายไปไหนอะ
อืม
ก็ใส่ไว้ตรงนี้นี่นะเอ้ยไม่มีทำหล่นที่ไหนอะเนี่ย
อะไรนะ ทำสติ๊กเกอร์ที่สำคัญหายไปงั้นเหรอทำไมนายที่ได้ทำแบบนี้ทำไมทำตัวแบบนี้เล่าแย่มากๆเลยจริงๆเลยนายเนี่ยไม่ไหวเลยโมโหแล้ว
คราวนี้จะไม่ทำหายอีกแล้วละจ้ะขออีกอันนะโดเรม่อนนะ อันนี้ฉันให้เธอ
เอ๊ะ โอ้โหสวยจังเลยให้ฉันจะดีเหรอเนี่ย
ลองติดดูสิ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าอ่านหนังสือจบแล้วจะลองติดดูนะโนบิตะขอบใจมากจ้ะ
เอ้ย เอ้า มีภรรยาที่ขยันเกินไปนึกมันก็ลำบากเนาะ
อืมอืม ลองติดดูสักหน่อยดีไหมเอ่ย <laughs> อืม อ๋อ <laughs> คุณคะ
อ้าวเชิญจ้าชิสกะจัง
กลับมาแล้วค่ะ
ฮะฮะ อุ๊ย แปลก
โนบิตะจ๊ะ
ชิซุกะจัง มาแล้วเหรอ
แน่นอนละสิฉันน่ะ เป็นภรรยาของเธอนี่นา
ภรรยาฉันก็เป็นสามีเธอเหรอ เหมาะกันมากเลยนะเนี่ย
เออใช่ไหมเล่า
จะเชิญนั่งก่อนจ้า
จ้า ขอบใจจ้า
เขินกันไปเขินกันมา เอา
เอาไงดี
ทั้งสองคนน่ะเขินกันใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวไปเอาชามาให้นะจ๊ะ
อ๋อฉันจัดการเองจ้าชานะคุณนั่งลงดีกว่านะคะเดี๋ยวนะ
คุณ เรียกคุณอย่างนั้นเหรอคุณ
โอ้โหโอ้โหนี่ยังไม่ได้คุยอะไรกันสักคำหนึ่งอย่าเวอร์ดิโนบิตะ
ยังไม่ชินน่ะแบบเนี้ย ครั้งนี้นะจะตัดสินใจแล้วล่ะว่าพวกเราจะแต่งงานกันแน่นอนเลย
ท่าทางแบบนั้น
เชิญเลยจ้า
ขอบใจมากจ้ะ
ขอบใจนะขอบใจ อร่อยแฮะอร่อยจัง
อร่อยชาที่ชิสกะชงมาให้เนี่ยอร่อยจังเลย
เออจริงเหรอจ้าดีใจจังเลยถ้าอย่างนั้นลองกินเค้กดูด้วยสินี่ก็อร่อยเหมือนกันนะอ้ำอ้ำ
ไหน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 อ๋อ อร่อย สลับกันนะเอาปากกว้างๆเลยกว้างๆเลยอ้
อ้า อื
ดีมาก
มจริงด้วยสิ กินได้ด้วยนะนี่ก็มีช็อกโกแลตจ้าน่ากินจัง
ได้จ้ะช็อกโกแลตจากชิซุกะอย่างนั้นเหรอจ้าเนี่ย ชิซุกะจัง
อ๋อช็อกโกแลตอ๋อ
ชิซุกะจัง
โนบิตะจัง
ชิซุกะจัง
โนบิตะ
ชิ
โนบิ
อ๋อ อ่ะไม่มีใครเห็น นี่ลักกี้ แหมเหมาะกับคนหน้าตาดีอย่างฉันเลยนะเนี่ยหัวใจสีแดงอะเดะอะเดะเอ๊ะอะ
อ้าวเชิญจ้า
กลับมาแล้วค่ะ
เอ๊ะซึนิโอะก็บอกว่ากลับมาแล้ว
โนบิตะจ๋าอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
แค่ไปห้องน้ำเฉยๆแล้วจะรีบกลับมานะจ๊ะคอยก่อนนะ
จ้ารีบๆกลับมานะจ๊ะ
เรือแล้วละจ้า โอ้ยร้อนจังว้าย
เจอแล้วดาลิง
อะไรกันเนี่ย
อุ้ย
โง่ที่รักเบเบ้ทิ้งฉันไว้แล้วไปไหนมาเนี่ยไม่อยากห่างกันเลยนะเขาไม่ชอบเลยตัวเอง
ฮะ เอ้ยอะไรกันเนี่ยใหญ่แหยงชะมัดเนี่ย
โอ๊ยมาจูจู
อุ้ยตายแล้ว
ออกไปออกไปออกไปอย่า
ด้วยนะ
อุ้ยตายแล้ว
เข้ามานะออกไป
หน่อยดาลิงนะดาลิง
ออกไป
ตายตายตาย
ขอโทษนะดาลิง
ไปเลย ลาก่อน
โอ้ยว้ายทำไมล่ะ darling
แค่ไปห้องน้ำเฉยๆแล้วจะรีบกลับมานะจ๊ะคอยก่อนนะ
จ้ารีบๆกลับมานะจ๊ะ
เรือแล้วละจ้า โอ้ยร้อนจังว้าย
เจอแล้ว darling
อะไรกันเนี่ย
อุ้ย
โอ้ที่รักเบเบ้ทิ้งฉันไว้แล้วไปไหนมาเนี่ยไม่อยากห่างกันเลยนะเขาไม่ชอบเลยตัวเอง
ฮะ เอ้ยอะไรกันเนี่ยใหญ่แหยงชะมัดเนี่ย
โอ๊ย
เอ้ย
มามาจูจู
อุ้ยตายแล้ว
ออกไปออกไปออกไป
จู นะ
อุ้ยตาย
อย่าเข้า
มาจู
แล้ว
มานะออกไป
จูหน่อย darling นะ darling
ออกไป
ตายตาย
ขอโทษนะ
นี่
ตาย
darling
ไปเลย ลาก่อน
โอ้ยว้ายทำไมล่ะ darling
ลาก่อนอย่าเอามาอีกนะ
เดี๋ยวก่อนสิรับช็อกโกแลตนี่ของเขาไปด้วยสิเป็นของแพงมากมาจากฝรั่งเศสเลยนะที่ไม่มีคือความรู้สึกของเขานะตัว
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะ โอ้ย หงิกงอเลย ทำไมทำอย่างนี้คนบ้า ใจร้าย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ช้าจังเลยนะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ก็มีเรื่องลำบากใจนิดหน่อยอะจ้ะ
เอ๊ะเพราะฉันเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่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 เลย
เอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยถ้าถูกเธอเกลียดแล้วแล้วก็ฉันคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้รักฉันหรือเปล่าจ๊ะ
แน่แน่แน่นอนสิ
รักมากแค่ไหนล่ะแค่นี้หรือเปล่า
โอ้ยคาดไม่ถึงเลยล่ะตั้งแต่ตรงนี้นะตรงนี้ถึงตรงนี้มากมายมากมายไก่กองเลยนี่นะมากกว่าที่คิดเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยมากกว่ามากอ่ะ
ดีใจจังเลย ดีใจจังเลยโนบิตะวิเศษมากๆดีใจจังเลยที่รักฉันขนาดนี้
จ้า <laughs> ชิซุกะแล้วจ้า <laughs> เป็นยังไงบ้าง
ฉันอายฉันอายฉันพูดไม่ออกจ้ะ
ทำไมล่ะพูดสิพูดเถอะ
ก็ฉันอายฉันพูดไม่ได้หรอกไม่อยากพูด
พูดอีกทีนะพูดน่ะพูดหน่อยนะ
ก็มันมากเกินกว่าจะพูดออกมานะสิ รักนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
Darling Darling
เฮ้ยมานั่งตัดจริตทางนี้อ่ะ
แต่ถึงยังไงเขาก็รักตัวเองนะ
ยังโอ้โห อ้าวแกเป็นอะไรไป
ก็เพราะเขา
เป็นอะไรหรือเปล่าซูนิโอ
อะไรกันเล่า
เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยหัวใจแดงๆ
ฮะ โอ๊ะ
ถ้าไม่เอาฉันเอานะ
อุ้ยนี่ฉันมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ฉันชอบเอาละแปะปึ๊กเลยโอ้โหทันทีเลยโอ้
อ้าว ว้า
โนบิตะกับซึเนโอะนะคงจะตาฝาดไปสินะฉันเนี่ย อ้าวเชิญจ้า
กลับมาแล้วค่ะแฟนจ๋า
กลับมาแล้วอุ้ย
อ๋อเขาแล้วทิ้งโนบิตะไว้เหงาอยู่คนเดียวจะรีบไปหาเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นขอยืมครัวคุณแม่แฟนหน่อยนะคะ
อ๋อ
วาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์ค่ะ
หาคุณแม่เหรอ
ค่ะค่ะค่ะไปละค่ะ เอ้ย
เอาเธอตามสบาย
ฉันได้มีความสุขจริงๆเลยที่มีผู้หญิงที่พิเศษอย่างนี้เป็นภรรยา
ฉันเองก็มีความสุขที่ได้แต่งงานกับโนบิตะนะจ๊ะ อันนี้คุณคะ
อะไรเหรอ
คือว่าฉันไปเจอของตกแต่งที่ร้านขายของเล่นมานะคะ ซื้อได้ไหม
ได้สิ
โอ้ยคุณคะดีใจจังเลย
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็อยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆด้วยนะคะ
โอ้ได้เลยรีบไปซื้อเลยจ้า <laughs> ไปเลย
ว้ายขอบคุณมากเลยค่ะโนบิตะ
เฮ้ยเอาละเสร็จแล้ววาเลนไทน์ไปสารภาพรักกับโนบิตะดีกว่าเนี่ยละช็อกโกแลตปลาสลิด
เอานี่ปิดให้ดีๆหน่อยสิ
ค่ะ
<laughs>
มาแล้วแฟนขา ฉันมาแล้วค่ะขยับมาใกล้ๆตะละละอะเราโหเห็นแล้วหึงเลยค่ะปลาสลิดหล่นเลยอ้าวแตก นี่ชิสกะเธอมโนเนียติดพันอนสามีฉันนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไร
เอ้ยมานี่
อ๋อมันนี่จะ
สามีขา
เอ้ย
ทำอะไรอะโนบิตะน่ารักฉันนะไม่ได้รักเธอ
เฮ้ย อ้าอ้า อ้าโอ๊ย
เฮ้ย
สักหน่อยนึง
โอ๊ยโอ๊ย
แค่หน้าตาน่ารักนิดเดียวอย่าถึงเท่าเองสิยะ
มันนี่ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
มันไม่ใช่แค่ลงอ่างอาบน้ำอ่างเดียวกันนะย่าจะบอกให้
นี่ อ๋ออะไรกันเล่าเธอเนี่ยทำเป็นทำเสียงเจ็บปวดเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า เจ็บ เจ็บมาสิเจ็บจริงๆอ่ะ
มันนี่โนบิตะเขาเป็นของฉันนะ
ของฉันตั้งหากยะบอกว่าของฉัน
เขาเป็นที่รักของฉันนี่นะ
จ้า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 
ของฉัน
โอ๊ยเจ็บนะทั้งสองคนดีกันไว้เนี่ย
หมายความว่ายังไง
อ้
ดีๆกันเอาไว้พูดมาสิ
แล้วที่มีฉันอยู่ทั้งคนแบบนี้เหรอเธอ
ก็แปลว่า
มีภรรยาสองคนเลยเหรอ
คือ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะอ้อย
อู้ตายแล้วโนบิตะใจร้ายหลอกลวงแบบนี้มันต้องช็อก
มานี่เลยพูดอะไรนะนี่นี่นะนี่นะนี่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 มีภรรยาสองคนได้ยังไงฮะหย่ากันเลยดีไหม
คนบ้าคนบ้าคนบ้าจับมาสองมือเออเออเออ
ไม่อยากอยู่ด้วยแล้วนี่นะ
บ้าที่สุดฉันก็ด้วย
แล้วเอออะไรกันเนี่ยฮะ
หย่ากันดีกว่า
ฮะ
ฉันไม่อยู่กับเธอแล้วนะย่า
ไม่อยากอยู่ด้วย
หาแฟนใหม่
อ้าวฮะอะไรกันเกิดเรื่องอะไรฮะอ๋อนี่
แล้ว
โอ๊ย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะอ้าวไม่ได้เป็นคู่รักข้าวหมายปลามันกันหรอกเหรอเนี่ย
โอ๊ยเปล่าอ่ะ
สะบักสะบอมเลย
ฉันกลัวการแต่งงานจังเลย
อ้าวโห